เป็นกะปิที่แบบ clean clean นะคะ เป็นส้มตำกะปิเจบ้างนะคะ แซ่บนี่ข้าวคลุกกะปิบ้าง ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเฟิร์นนะคะในช่อง For Fern for Fun ค่ะ ช่องที่จะชวนเพื่อนๆมารักสุขภาพให้สนุก และใช้ชีวิตแบบ lowimpact ไปกับเฟิร์นนะคะ แน่นอนนะคะสายสุขภาพอย่างเรานะคะ คลิปนี้เห็นอะไรอยู่บนโต๊ะเนี่ยจะต้องรู้แน่เลยนะคะ ว่าวันนี้เดี๋ยวเฟิร์นจะชวนมาทำ3เมนูนะคะ ซึ่งเป็นเมนูแซ่บๆนะคะ ที่ทำมาจากกะปิเจนั่นเองนะคะ แล้วก็คนที่รักสุขภาพนะคะ ก็จะต้องเลือกสินค้าที่ปลอดภัยเนาะแล้วก็ได้มาตรฐานนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เฟิร์นก็เลยอยากจะมาแชร์สินค้านะคะ ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะบอกว่าพิเศษสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าเฟิร์นได้สปอนเซอร์นะคะจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ส่งสินค้าส่งกะปิอะไรต่างๆนะคะ มาให้เฟิร์นช่วยรีวิวนะคะแบบ real ๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้รู้จักยี่ห้อนี้เลยนั่นก็คือนิตยากระบี่นะคะ ซึ่งสินค้าที่อยู่บนโต๊ะเฟิร์นนะคะ เป็นสินค้าจากห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคนิตยากระบี่นะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจของคนไทยนี่แหละ มีมานานแล้วนะคะ ประมาณ 30 กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่จะบอกว่าไม่ได้มีแค่กะปิเจนะคะ มีกะปิกุ้งเคยแท้ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงกะปิน้ำพริกนะคะ เนี่ยมองไปในกระปุกแล้วนะคะ จะเห็นว่าเป็นกุ้งเคยนะคะ อัดแน่นเลยนะคะ อยู่ในกระปุกเลยนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นน้ำไตปลานะคะสำหรับคนที่ชอบทานแกงไตปลา แต่ว่าไม่อยากจะวุ่นวายในเรื่องของการไปหาไตปลาเนาะ อันนี้ทางนิตยากระบี่นะคะ ก็ผลิตมาให้เราแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำปลาหวานมันกุ้งนะคะ เฟิร์นอ่านส่วนผสมแล้วเนี่ยมันกุ้งถึง 25% เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นมะม่วงของสวนที่บ้านเฟิร์นนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะคะ เฟิร์นจะมาชิมให้ดูกันเลยนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ทางการตลาดของนิตยากระบี่นะคะ ก็บอกว่าน้องเฟิร์นไม่ต้องอวยกันเลยนะ ขอแบบจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์เพราะว่าเป็นสิ่งที่เขายึดมั่นเลยว่าเขามีความซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจให้กับลูกค้าเขานะคะ ก็เลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเฟิร์นจะเข้าครัวไปทำ3เมนูนั้น ซึ่งเป็นเมนูข้าวคลุกกะปิ น้ำพริกกะปินะ แล้วก็ส้มตำกะปินะคะ เราจะมีเป็นเมนูแถมด้วยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะทำหลายเมนูเลยวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอามานั่งชิมกันท้ายคลิปนะว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอพูดนิดนึงในเรื่องของสายสุขภาพเนี่ยจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็มาตรฐานเนาะ จะบอกว่าโชคนิตยากระบี่เนี่ยนะคะ เขาได้รับอย.ได้รับฮาลาลเนาะ แล้วก็เป็นสินค้าโอท็อประดับ4ดาวเลย แล้วก็ได้ผ่านการตรวจสอบคุณภาพนะคะ ในเรื่องของสารเคมีแล้วก็สีนะคะ จากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วนะคะ ว่าปลอดภัยนะคะ ดีต่อสุขภาพเราแน่นอนนะคะ สายสุขภาพอย่างเราก็ต้องใส่ใจในเรื่องนี้กันอยู่แล้วนะคะ เฟิร์นก็เลยมาแชร์ให้มั่นใจอีกเปราะหนึ่งเลยว่าสินค้าของนิตยากระบี่เนี่ยนะคะ เหมาะมากๆนะคะในชีวิตประจำวันของเราที่เราจะต้องทานอาหารพวกนี้อยู่แล้วเนาะ ดังนั้นนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งแบรนด์นะคะ เป็นการอุดหนุนสินค้าของคนไทยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ3เมนูที่เฟิร์นเลือกมาวันนี้นะคะ เฟิร์นเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็ต้องทำเป็นกันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยเฟิร์นอยากจะมาแชร์ความแตกต่างระหว่างกะปิที่เฟิร์นเคยใช้กับกะปิเจของนิตยากระบี่เนี่ยว่า แตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปทำอาหารกันก่อนค่ะ
กะปิเจของนิตยานะคะ มีบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัยนะคะ สามารถที่จะพกพาไปไหนได้สะดวกนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการรั่วซึมค่ะ อันนี้ก็คือเรามาดูเนื้อสัมผัสกันนะคะ จะเห็นว่ามีความเนียนนะคะ ละเอียดแล้วก็มีความชุ่มฉ่ำอยู่ในตัวนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำพริกกะปิกันก่อนเลยนะคะ ก็จะเริ่มจากการนำกะปิเจนะคะ มาย่างนะคะ ใส่ใบตองนะคะ ให้มีกลิ่นหอมมากขึ้นค่ะ อบประมาณ 10-20 นาทีค่ะ อันนี้ก็เปรียบเทียบกันนะคะกะปิเจของยี่ห้ออื่นนะคะ ก็จะมีสีที่เข้มนะคะ แล้วก็เนื้อไม่เนียนเท่าของนิตยานะคะ ของนิตยาเนี่ยจะมีความชุ่มฉ่ำเนาะ แล้วก็สีก็ได้มาจากกุ้งเคยธรรมชาติค่ะ พอครบเวลาแล้วนะคะ เราก็เปิดกะปิออกมานะคะ ก็จะกลิ่นหอมมากขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมแล้วก็พริกลงไปในเครื่องปั่นตามด้วยกะปิ น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะนาวนะคะ และซีอิ๊วขาวค่ะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ความเผ็ด ความหวาน ความเปรี้ยว ส่วนซีอิ๊วขาวค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่าตัวกะปิเนี่ยมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะก็จะได้น้ำพริกกะปิที่มีเนื้อเนียนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็โรยด้วยมะเขือพวงบุบุนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนซอยค่ะ น้ำพริกกะปิก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปวางพักรอไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราไปทำข้าวคลุกกะปิกันดีกว่านะคะ เริ่มจากผัดสามเกลอนะคะ นั่นก็คือกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ ลงไปผัดกับน้ำมันเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยเต้าหู้ค่ะ ผัดสักพักหนึ่งนะคะ เราก็ใส่น้ำกรองลงไปพอท่วมนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ และซอสปรุงรสค่ะ รสจะออกหวานๆเค็มๆนะคะ เคี่ยวต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้รสชาติเข้าไปในเนื้อเต้าหู้นะคะ แล้วเราก็ชิมค่ะ ปิดท้ายด้วยหอมแดงซอยนะคะ ใส่ลงไปเพิ่มความหอมค่ะ จากนั้นก็เป็นอันเสร็จค่ะ ต่อไปเรามาผัดข้าวคลุกกะปิกันค่ะใส่น้ำมันมะพร้าวเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยกะปิเจของเรานะคะ ผัดให้หอมสักพักหนึ่งนะคะ ตามด้วยข้าวนะคะ เป็นข้าวอันนี้เฟิร์นใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ผัดให้เข้ากันและโรยกระเทียมเจียวด้วยค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ข้าวคลุกกะปิของเรานะคะ โอ้โห น่าทานมากๆเลยนะคะ ทรงเครื่องแบบนี้นะคะ เครื่องข้าวคลุกกะปิก็จะมีตามนี้เลยนะคะ หลายๆคนก็จะใส่อะไรเพิ่มแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ต่อไปเรามาทำส้มตำกะปิเจกันบ้างนะคะ เริ่มจากตำกระเทียมพริกนะคะ ถั่วฝักยาว แล้วก็กะปิเจนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะนาวนะคะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ จะออกเปรี้ยวเค็มนะคะ นี่นะคะ ออกมาหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ น้ำจะคลุกคลิกแบบนี้ค่ะ ต่อไปมาถึงเมนูแกงไตปลาบ้างนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราใส่น้ำไตปลาลงไป 2-3 ทัพพีนะคะ ตามด้วยปลาย่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมใบมะกรูดฉีกนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ตัดกลิ่นคาวนะคะ ตามด้วยผักที่เราชอบนะคะ ก็จะเป็นหน่อไม้ มะเขือนะคะ ถั่วฝักยาว ข้าวโพดอ่อนค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ มาถึงส้มตำไตปลาบ้างนะคะ เราใช้น้ำไตปลาแทนน้ำปลาร้าได้เลยค่ะ หน้าตาน่ารับประทานดูนัวสุดๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทำอาหารทุกอย่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำเอาแบบว่าเหนื่อยนิดนึงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ทำหลายอย่างมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเฟิร์นอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ได้เห็นตัวอย่างของเมนูนะคะ ที่ทำได้หลากหลายมากๆเลยเนาะ จากกะปิเจนะคะ ซึ่งวันนี้ก็อย่างที่บอกไปก็คือเมนูของกะปิเจก็จะเป็นข้าวคลุกกะปิเจใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส้มตำกะปิเจค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกกะปิเจนะคะ ก็เป็น 3 เมนูแซ่บๆนะคะ จากกะปิเจของนิตยานะคะ แล้วก็เป็นเมนูแกงไตปลานะ ปกติเฟิร์นจะไม่ค่อยได้ทำเพราะว่ารู้สึกว่าวุ่นวาย แต่ว่าพอเรามีตัวช่วยตัวนี้นะคะ เป็นน้ำไตปลาของนิตยากระบี่เนี่ย พอเรามีตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะทำแกงไตปลาได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยเนอะอย่างในคลิปที่เฟิร์นถ่ายแถมมาให้นะคะ ก็คือทำง่ายมากๆเลย แล้วก็อร่อยด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส้มตำนะคะ เป็นส้มตำไตปลาเนาะ ซึ่งมันให้อารมณ์แบบคล้ายๆส้มตำปลาร้า แต่ว่ามันมีกลิ่นเฉพาะของไตปลา ก็นัวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเฟิร์นจะเริ่มที่น้ำพริกกะปิเจก่อนดีกว่าเนาะ เนื้อเนียนมากๆเลยนะคะ ลองชิมดูซิ คือมันให้อารมณ์แบบเป็นกะปิที่แบบคลีนๆนะคะ ก็สรุปว่าน้ำพริกกะปิเจนะคะ ของนิตยากระบี่นะคะ ผ่านเลยนะคะ คือสีมันจะไม่ดำเหมือนน้ำพริกกะปิกุ้งเคย เพราะว่าทางนิตยาเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ดีต่อสุขภาพดังนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ใส่สีมาเนาะ มันก็จะทำมาจากถั่วเหลืองอะไรพวกนี้ก็เลยทำให้สีของกะปิของนิตยาเนี่ยเป็นสีอ่อนๆนะคะ เป็นส้มตำกะปิเจบ้างนะคะ แซ่บ คือมันมีความหอมเหมือนมันเป็นคล้ายๆส้มตำไทยที่เราใส่กุ้งอ่ะ เพิ่มความนัวขึ้นมาจากกะปิเจนั่นเองนะคะ เมนูต่อไปดีกว่า นี่ข้าวคลุกกะปิบ้าง ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยนะคะ นี่นะคะ บีบมะนาวนิดนึง จบแล้ว3เมนูเนาะ ตั้งแต่เมนูน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็ส้มตำกะปิ แล้วก็ข้าวคลุกกะปิ ข้าวคลุกกะปินี่ก็จะออกแบบมีความทรงเครื่องบวกกับความหอมของกะปิเจนะคะ ซึ่งมันช่วยส่งเสริมกันมากๆเลยอ่ะ แล้วก็จะบอกว่ากะปิเจของนิตยา มีความนัวๆ มีความหนึบๆอยู่ในตัวนะคะ จะสังเกตว่าเนื้อของกะปิเจของเขาเนี่ยมีความเป็นครีมมากๆเลยนะคะ แกงไตปลาบ้าง ใช่เลย แบบนี้เลย ด้วยตัวน้ำไตปลาของเขาอ่ะ มันมีความเข้มข้นมาก มีความนัวมาก แล้วเฟิร์นใส่ไป 2-3 ทัพพี โดยที่ไม่ต้องปรุงน้ำปรุงรสอะไรอย่างอื่นเพิ่มอีกเลยนะคะ ก็คือโขลกพริกลงไปนิดเดียว แล้วก็ใบมะกรูด แค่นี้จบเลยนะคะ ไอ้น้ำไตปลาเนี่ย เอามาทำเป็นส้มตำไตปลาได้เพื่อน เป็นเมนูนี้เลยนะคะ ที่สุดมันให้อารมณ์เป็นส้มตำปลาร้าที่นัวๆมากๆนะคะ แต่ว่า มีกลิ่นเฉพาะของไตปลาค่ะไอตัวกะปิน้ำพริกตัวนี้นะคะ เปิดมาเนี่ยเดี๋ยวเปิดเลย อันนี้เขาบอกว่าเอามากินกับข้าวคลุกกะปิก็อร่อย ก็คือเอามาคลุกข้าวคลุกข้าวขาวอะไรได้เลยนะคะ กุ้งเคยนะอัดแน่นอยู่ในกระปุกนะคะ แบบเยอะมากเลยนะคะ จริงๆมันคือกะปิที่ไม่ได้หมักนั่นแหละ มันก็เลยเห็นเป็นตัวกุ้งแบบนี้ แล้วก็สีเป็นสีธรรมชาติของกุ้งเคยเลยนะคะ คือตัวกุ้งเนี่ยมันมีความเค็มแล้วก็มีหวานนิดๆทำให้ยิ่งช่วยเพิ่มรสชาติของข้าวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทิ้งท้ายกันด้วยเมนูหวานๆกันบ้าง แต่ก็มีความแอบแซ่บอยู่นะ น้ำปลาหวานมันกุ้งนั่นเองนะคะโอ้โห อ้าว เข้มข้นมาก แล้วมันมีความกลมกล่อมเผ็ดนิดๆ ไม่เผ็ดเกินไป มีกลิ่นหอมของมันกุ้งนะคะแล้วอันนี้คือเหมาะมากอะเวลาเราไปแคมป์ไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ไม่ต้องโกหกเลยเพราะว่ามันเป็นฝาอลูมิเนียมแบบนี้ค่ะ โอเค สรุปว่าวันนี้นะประทับใจในผลิตภัณฑ์ของนิตยามากๆเลยนะคะ คือเรารับรู้ได้ถึงความตั้งใจของเขาเนอะว่าเขาแบบตั้งใจผลิตสินค้าดีๆ เพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยด้วย แล้วก็อร่อยด้วยเนาะ สุดท้ายนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ อยากจะลองหาซื้อนะคะกะปิแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆของนิตยานะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาหวานมันกุ้งนะคะ น้ำไตปลานะคะกะปิน้ำพริกแล้วก็กะปิกุ้งเคย รวมถึงกะปิเจด้วยนะ ใครสนใจอยากจะชิมตัวไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ description box ด้านล่างนะ เดี๋ยวเฟิร์นจะทิ้ง contact ไว้ให้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ